ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพ NITIRUT ONLINE ทีมงานโจคาซอยผมออสพลีครับ
ผมแดงห้าพงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์ก็ มาอยู่สว่างตรงนี้เขาเรียกอะไรนะแดง
ตอนนี้เขาเรียกว่าเออเป็นเรียบคลองประปานะครับผม เรียบคลองประปานี้นะครับเป็น ตรงนี้นะครับเป็นช่วงระหว่างนะครับที่ผมอาจจะบอกนะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงระหว่าง ที่เขาเรียกกันว่าคลองถนนนะครับกับมุ่งหน้า นะครับไปทางพระรามห้านะครับแต่เป็นเส้นหลังนะครับที่เป็นเรียบคลองประปานะครับแต่ก็อีกที่เขาพูดก็คือบางแม่นางนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเดี๋ยวเรายังไงเราจะมีที่ อ่าจะมานะฮะแต่จะจะขึ้นไว้ที่ข้างหน้าแล้วกัน ว่าเป็นตรงไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับก็พอดีผมกับแดงก็ได้ขี่ผ่านมาก็ได้มาเห็นนะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะมีศาลที่คนนำ คาดว่านะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เขาอาจจะมีคนเนี่ยนำมา วางไว้หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ มีร่องรอยเนี่ย การกราบไหว้นะครับมีพวงมาลัยยังสดอยู่เลยนะครับก็มี น้ำแดงมั่งอะไรมั่งลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้แดงอธิบายให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆฟังกันนะครับ ในอย่างช่วงนี้ก็เป็นดึกพอสมควรนะครับก็เป็นเวลา
มันตีสองตีสองกว่านะครับ
ตีสองกว่าเกือบตีสามแล้วนะครับ
สองนาฬิกากับตีสาม ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับที่เราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เดินผ่านทางเราขับรถมอเตอร์ไซค์ครับผ่านทางด้านเอ่อ เส้นทางที่เขาเรียกกันนะครับเรียกว่าคลองถนนนะฮะ คลองถนนที่มีรั้วสีเหลืองๆนะครับตามรั้ว ทางที่เรามานะครับเราวิ่ง มาสายในนะครับเป็นสายที่ว่าเลียบคลองนะครับจนมาถึง ตอนนี้เลียบคลองนะครับเราจะพุ่งหน้าทางพระรามห้านะครับเป็นสายใน ที่เป็นคลองประปานะครับ ยาวประมาณเป็นเกือบถ้าผมไม่จำผิดนะคลองนี้น่าจะ ยาวน่าเป็นเกือบ สี่สิบห้าสิบกิโลได้นะครับท่านผู้ชมเป็นเส้นไหน เอิญว่าเรามานะครับท่านผู้ชมเรามาเจอสี่แยกสี่แยกหนึ่งนะครับ สี่แยกนี้ก็ เป็นสี่แยกที่ว่าตัดนะครับ ระหว่างข้ามคลองกับถนนที่อยู่เลียบสายใน พอเรามาจอดปั๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีร่องรอยในการ กลับไหว้นะครับกับมีร่องรอยในการเอาน้ำแดงนะครับ หรือน้ำเขียวอะไรเนี่ยแล้วก็มี นางลงนำนำลังวางอยู่ข้างแต่ก็เป็นจะมืดๆนิดๆหน่อยๆ
ครับก็จะมีร่องรอยนะครับในการกราบไหว้นะครับก็ภายในเนี่ยก็ เป็นศาลที่เก่าพอสมควรนะครับมีต้นไม้ปกคลุมนะครับ แล้วก็มีภายในเนี่ยก็จะมีตายาย นะครับและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างอยู่ มีนางรำนะครับ แต่ด้านอ่า จะรู้สึกจะ มีสองศาลนะครับที่ว่าตั้งอยู่ แต่ระหว่างด้านล่างเนี่ยก็จะมีนางรำมีม้ามีอะไรต่างๆเนี่ยกองอยู่นะครับแล้วก็มีร่องรอยศาลที่ว่าแตกหัก นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แห่งหนึ่งในย่านนี้นะครับที่ยังมีคนเนี่ย สักการะบูชาอยู่นะครับ หากใครสนใจผ่านไปมาในเส้นทางนี้นะครับก็ จะมาขอโชคลาภหรือขอพรต่างๆก็ มาแวะมาได้นะครับครับ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรนะครับผมได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนอยู่ด้านหลังผม นะครับ นี่หอนเป็นระยะระยะเลยนะครับ แต่ หากไกลเนี่ย ถ้าจะมาสักการะบูชาหรือมากราบไหว้หรือขอพรต่างๆเนี่ยก็ แวะมาได้นะครับ ก็ภายในเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็ ยังมีร่องรอยในการกราบไหว้อยู่ ก็ยังถือว่าคนในย่านนี้ยังมีมี มีคนมากราบไหว้นะครับ ครับถ้าช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วครับช่วงให้นี่หลอนเนี่ย ฟังดูดีๆนะครับ เสียงหมาหอนเป็นระยะระยะนะครับผมกับแดงห้าพระองค์เนี่ยยืนอยู่สองคนเนี่ย ตรงนี้เป็นมุมมืดมืดสุดๆนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงหมาหอนเป็นระยะระยะ
ได้ยินครับผมผมได้ยินครับผมได้ยิน
ยาวตลอดนะครับ งั้นช่วงนี้ก็หมดเวลานะครับว่าช่วงหน้าเนี่ย เรากับแดงเนี่ยผมกับแดงเนี่ยอาจจะไปลงพื้นที่ต่างๆ และแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ในทั่วทุกมุมนะครับของ ที่เราเคยทำมันมาเนี่ยแต่วันเนี้ย ก็ดึกพอสมควรผมกับแดงก็ขอลาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไปก่อนดีกว่า นะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ